ไหนมา DIY แมลงปอกัน
ก่อนอื่นนะเด็กๆขออนุญาตถามก่อนเลย
เธอเรียกน้องว่าอะไรกันแมงปอหรือว่าแมลงปอไหนพี่ขอซาวเสียงหน่อยสิใครเรียกว่าแมลงปอกดหนึ่งใครเรียกว่าแมงปอกดสอง
เดี๋ยวนะพวกเธอรู้กันใช่ไหมว่าแมงกับแมลงไม่เหมือนกันมาฟังชัดๆนะแมงนั่นมีแปดขาหรือสิบขาเรียกว่าแมงปองน้องๆจ๋ารีบเข้ามามองมันมีสองส่วนและไม่มีนวลให้มองซึ่งไม่คล้องจองกับเจ้าแมลงเพราะอะไรพวกเธอเพราะแมลงมีหกขาแล้วมันก็มีหนวดซึ่งแตกต่างกับเจ้าแมงเข้าใจยังโอเคพอฟังมาถึงจุดๆนี้พวกเธอรู้กันหรือยังว่าควรเรียกว่าแมงปอหรือว่าแมลงปอกันแน่
มา เพราะ เรา เออพี่เฟิร์นฮะฟังเพลงไม่รู้เรื่องอะไรร้องอะไรก็ไม่รู้
เออแล้วแต่น้องแม่พี่หมดปัญญาแล้วครับน้องแต่ใดๆเลยนะจะบอกว่าเจ้าน้องคนนี้น่ารักมากน้องคนนี้ชื่อพิงกี้ส่วนคนนี้ชื่อ Yellow ส่วนคนนี้ชื่อน้อง Orange ส้มทั้งสามตัวจะรอดูคอมเมนต์จากพวกเธอนะว่าตอบกันถูกหรือเปล่า